หลายๆคนบอกว่าการมีเพื่อนบ้านที่ดีเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เมื่อก่อนเราและพี่สาวก็เคยคิดเช่นนั้น แต่ตอนนี้เราคิดว่ามันก็อาจจะไม่จริงเสมอไป เรื่องของเรากับพี่สาวเริ่มจากตอนที่เราเริ่มหาซื้อบ้านตามชานเมือง เพราะคอนโดที่เรากับพี่สาวอยู่เริ่มจะคับแคบ เพราะข้าวของของเราสองคนเยอะมาก และเราอยากให้มีที่พักสำหรับแม่ เวลาขึ้นมาหาหมอที่กรุงเทพด้วย เราจึงตระเวนหาบ้าน จนมีเซลล์ท่านหนึ่งแนะนำบ้านเดี่ยวมือสองทำเลดี ไม่ไกลจากในเมืองมาก พอเรากับพี่สาวไปดูก็ถูกใจมาก ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย ตัวบ้านเป็นบ้านชั้นเดียว เราดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็โอเค คนไม่พลุกพล่าน เนื่องจากอยู่เกือบท้ายซอย หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกติดกับถนน เรากับพี่สาวจึงตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ ในช่วงแรกที่รีโนเวทบ้าน และขนย้ายของเพื่อเตรียมย้ายเข้าไปอยู่ เราก็มีโอกาสได้เจอกับคนทำความสะอาดบ้านของบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ก่อนที่จะถึงบ้านเรา เธอเล่าว่าเจ้าของบ้านทำงานอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ นานๆทีจะกลับมาพักที่บ้าน โดยเธอจะจ้างให้แม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านให้เดือนละ2 ครั้งเท่านั้น ส่วนเพื่อนบ้านอีกหลังเราไม่เคยเจอ ตอนนั้นเราคิดว่าคงออกไปทำงาน เพราะเราไปในตอนกลางวัน เริ่มจากวันแรกที่เรากับพี่สาวย้ายไปอยู่ ตอนประมาณ2 ทุ่ม เราได้ยินเสียงเพลงลูกกรุงจากบ้านหลังที่อยู่ถัดเราไป แต่เพลงก็ไม่ได้ดังจนถึงขั้นรบกวนเรากับพี่สาว เราได้ยินสักพักเสียงก็หายไป ในคืนถัดมา เราก็จะได้ยินเสียงเพลงในช่วงเวลาเดิมทุกๆวัน บางวันก็มีเสียงเหมือนคนรดน้ำต้นไม้ บางวันก็มีเสียงเหมือนคนทำครัว เราก็แปลกใจเล็กน้อย ทำไมไม่ทำกลางวัน เพราะตอนกลางวันเราไม่เคยเห็นคนออกมาจากบ้านหลังนี้เลย จนคืนวันหนึ่ง พี่สาวเราไปต่างจังหวัด และเราไปงานเลี้ยงบริษัท กลับดึกประมาณ ตีหนึ่ง ช่วงที่เราลงจากรถเพื่อมาเปิดประตู เราก็ต้องตกใจเมื่อเงยหน้าขึ้นมา เห็นคุณยายแก่ๆยืนยิ้มให้ และพูดทักทายเรา วันนี้กลับดึกจัง เราก็ยิ้มตอบ แต่ยังงงๆว่าคุณยายคนนี้เป็นใคร เราจึงตอบไปว่า ค่ะ แล้วคุณยายแกก็บอกว่า แกอยู่บ้านติดกับเรา และชี้ไปทางบ้านหลังสุดซอย เราก็บอก อ๋อ ค่ะ คุณยายนอนดึกจังเลยค่ะ แล้วมาเดินทำอะไรแถวนี้คะ เราก็ถามไปตามประสา คุณยายแกก็บอกว่า แกนอนดึกเป็นประจำ แกมาเดินดูเผื่อมีพวกขโมยขโจร และเห็นว่าบ้านเรายังไม่มีใครกลับมา เลยเดินเดินมาช่วยดู เราก็ยิ้มแห้งๆ แล้วก็บอกขอบคุณ แล้วก็ขอตัวเข้าบ้าน แต่ก็อดนึกไม่ได้ว่าแกรู้ได้ยังไงว่าเรายังไม่กลับบ้าน หรือแกเห็นรถไม่อยู่ เมื่อคิดอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร จึงอาบน้ำเข้านอน พอเช้าของอีกวันซึ่งเป็นวันหยุด เราเดินออกมาหน้าบ้าน แล้วมองเข้าไปในบ้าน เราก็ไม่เห็นใครในบ้าน ผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆ เราก็ยังได้ยินเสียงเพลงช่วง2 ทุ่มทุกวัน แต่นานๆครั้งจะเห็นคุณยายออกมานั่งเก้าอี้โยกหน้าบ้าน แต่เราก็จะเห็นคุณยายเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น เราจึงถามพี่สาวว่าเคยเจอคุณยายบ้างไหม พี่สาวเราเล่าว่าเคยเจอ และคุยกันเป็นประจำ แกชอบมาเดินเล่นหน้าบ้าน แต่บางทีก็เลยมาหน้าบ้านเรา แกบอกว่าตอนดึกนอนไม่หลับต้องออกมาเดิน เหมือนคนแก่ขี้กังวล กลัวโน่นกลัวเนี่ยมั้ง พี่สาวเราว่าแบบนั้น พี่สาวเรายังบอกว่า คุณยายแกอยู่กับคุณตาสองคนในบ้าน นานๆทีลูกหลานแกจะมาเยี่ยม และซื้อของกินมาให้ คุณยายแกเป็นคนน่ารักมาก อัธยาศัยดี แกบอกกับพี่สาวเราว่า บางทีแกก็เหงา อยู่กับคุณตาสองคน คุณตาก็ป่วย ไม่ยอมออกจากบ้าน เพื่อนบ้านก็ไม่ค่อยมีใครรู้จัก เพราะย้ายบ้านกันบ่อยมาก และคุณยายยังบอกพี่สาวเราอีกว่า ตอน2 ทุ่มแกเปิดเพลงรบกวนหรือเปล่า ถ้ารบกวนบอกแกได้นะ เรากับพี่สาวยังคุยกันว่า โชคดีที่เรามีเพื่อนบ้านดี เพราะแกไม่เคยมารบกวนหรือทำอะไรให้เราไม่สบายใจเลย จนมีอยู่วันหนึ่ง เป็นวันที่ทำให้เรากับพี่สาวเราถึงกับเข่าทรุด เมื่อเราได้มีโอกาสเจอลูกชายของคุณยาย ลูกชายของคุณยายทักเราขณะที่เรากำลังเดินอยู่หน้าบ้าน สวัสดีครับ เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่หรอครับ เราก็ตอบกลับและทักทายไปตามมารยาท และถามว่ามาเยี่ยมคุณยายหรอคะ ลูกชายของคุณยายทำหน้างงๆเหมือนแปลกใจ และถามกลับมาว่า รู้จักคุณแม่ผมด้วยหรอครับ เราก็ตอบไป ค่ะ เคยเจอแกออกมาเดินหน้าบ้านกลางคืนบ่อยๆค่ะ ลูกชายคุณยายทำหน้าถอดสี แล้วบอกกับเราว่า คุณพ่อกับคุณแม่เสียชีวิตไปเกือบปีแล้ว คราวนี้กลับเป็นเราที่ใจเต้นแรง รู้สึกชากับคำตอบที่ได้รับ หลังจากที่เราตั้งสติได้ เราก็เรียกพี่สาวมานั่งคุยกับลูกชายของคุณยาย ลูกชายของคุณยายเล่าว่า คุณยายกับคุณตาแกเสียที่บ้านหลังนี้ คุณตาแกเสียก่อน เหมือนแกนอนหลับแล้วไม่ตื่นอีกเลย ส่วนคุณยายแกก็เสียใจ ตรอมใจ ตอนที่แกเจ็บใกล้จะเสีย แกดื้อมาก ไม่ยอมไปนอนที่โรงพยาบาล แกบอกว่า แกจะอยู่กับคุณตาที่บ้านหลังนี้ จนแกสิ้นใจที่บ้านหลังนี้ และเก็บอัฐิของทั้งสองไว้ในบ้าน ส่วนลูกชาย แกก็ย้ายไปอยู่บ้านเมียที่ต่างจังหวัด จึงไม่ค่อยได้กลับมาดูแลบ้าน หลังจากที่เรากับพี่สาวรับรู้เรื่องของคุณยายและคุณตา ก็ทำเอานอนไม่หลับ รู้สึกกลัว ไม่กล้าที่จะออกไปนอกบ้านในเวลากลางคืน จนในที่สุด เราและพี่สาวก็ทนกับความกลัวนั้นไม่ได้ ต้องประกาศขายบ้าน แล้วย้ายกลับไปอยู่คอนโดชั่วคราว จนกว่าเราจะหาซื้อบ้านใหม่ได้ เรื่องนี้มันทำให้เรากับพี่สาวเรารู้ว่า บางครั้งเพื่อนบ้านดีก็อาจจะทำให้เราต้องย้ายบ้านนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเพื่อนบ้านนั้นไม่ใช่คน
เจ้า คือทายาทคนต่อไป